การออกกำลังกายในรูปแบบระดับปานกลางเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มีประโยชน์ในการที่จะรักษาประสิทธิภาพ หรือว่าการ ควบคุมการแพร่ระบาดของ Covid -19 ได้นะครับ สามารถลดอาการอักเสบแล้วก็สามารถต้านมะเร็งได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ COACH BIG TMT PRO SPORT นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ ในเรื่องของช่วงวิกฤตการณ์หรือโรคระบาด Covid -19 นะครับกับการออกกำลังกายนะครับ วันนี้ที่โค้ชบิ๊กนั่งอยู่นะครับ ก็ใน part ของ TMT Pro Sport ก็อย่าลืมนะครับ ใน part ของคนที่รับประทานอาหารเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็รักษาระดับภูมิคุ้มกันในช่วงนี้นะครับ แน่นอนสารอาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันซึ่งเป็นสารอาหารหลักนะครับ แล้วก็วิตามินและธาตุต่างๆ ก็จำเป็นมากๆ วันนี้เราก็โชว์ 2 ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของ ตัว รสชาเขียวแล้วก็ชาไทย เพราะว่ามันมี ในเรื่องของ Green Tea หรือว่า Innova Tree อยู่ด้วยนะครับ เป็นสารสกัดชาเขียวเข้มข้นนะครับ เพิ่มระบบเผาผลาญได้ครับ แล้ววันนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของบทความวิจัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าในช่วงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ work from home เนาะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ไปออกกำลังกายตามฟิตเนสได้ เพราะว่าฟิตเนสก็ปิดกันจำนวนมากนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายในแบบไหนที่มันจะเหมาะสมกับตัวเอง เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้กล่าวไว้ว่าหลายๆคนเนี่ยสงสัยกันมากว่า การออกกำลังกาย ในรูปแบบระดับปานกลางเนี่ยเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราพูดถึงงานวิจัยแล้วก็บทความที่รวบรวมเอาข้อมูลนะครับว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะแอโรบิกคือการใช้ออกซิเจนหรือการวิ่งหรือเดินนะครับ ถ้าใครอยู่ที่บ้านที่มีลู่วิ่งก็ดี มีเครื่องปั่นจักรยานก็ดี หรือใช้วิธีการออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง มีท่า bodyweight ที่ทำอย่างต่อเนื่อง ที่เน้นการทำไม่หนักมากเกินไป แล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจนเป็นหลักเนี่ยเขาเรียกว่าแอโรบิกนะครับ แต่เขาบอกว่าในงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าผลประโยชน์ของมันเนี่ยนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายในระดับปานกลางเนี่ยมีประโยชน์ในการที่จะรักษาประสิทธิภาพ หรือว่าการ ควบคุมการแพร่ระบาดของ Covid -19 ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราไปอ่านดูเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Covid -19 แล้วเนี่ยมันเป็นอาการคล้ายๆกับปอดบวมเนาะแล้วก็มีการติดเชื้อทางเดินหายใจนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะติดเชื้อกันเนี่ยนะครับในค่าเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่อายุ 47 ปีนะครับแล้วก็มีระยะการฟักตัวอยู่ที่ 4 วัน จะเห็นได้ว่านะครับการติดเชื้อต่างๆเนี่ยอาการก็ออกมาที่แตกต่างกันนะครับเขาบอกว่ามีการศึกษาครับว่าการออกกำลังกายในระดับปานกลางเนี่ยในช่วง 8-15 สัปดาห์เนี่ยทำให้ สามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ แล้วก็ลดระดับความรุนแรงได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเนียแมนนะครับ DC ในปี 1999 เนี่ยก็ประมาณเกือบ 20 ปีนะบทความนี้นะครับเขาบอกว่ามันสามารถที่จะช่วยในการที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันได้ คือทำให้ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถลดอาการภูมิคุ้มกันตกลงได้ ไม่ใช่เพียงเท่านี้ครับในอดีตเนี่ยนะครับในปี 2012 เนี่ยนะครับมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับวิทยาลัยเวชศาสตร์การกีฬาหรือว่า ACSM นะครับ American Council of Sport Medicine เนี่ยนะครับมีการทำงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาภูมิคุ้มกัน ในผู้ป่วยประเภทผู้ติดเชื้อเอดส์ด้วยนะครับเขาบอกว่าการออกกำลังกายในระดับปานกลางเนี่ยนะครับ ในระยะที่ 1 หรือระยะคนที่ผู้ป่วยที่ยังไม่สามารถ ยังไม่เป็นอะไรมากเนี่ยนะครับสามารถเพิ่มเซลล์ได้นะสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อได้นะครับสามารถภูมิคุ้มกันได้เพิ่มภูมิคุ้มกันได้นะครับส่วนในระยะที่2นะครับระดับปานกลางนะครับสามารถเพิ่มเซลล์ได้แต่อาจจะไม่มากเท่าระดับที่ 1 แล้วก็ลดความรุนแรงของอาการของเชื้อ HIV ได้ ในระยะที่3ครับก็อาจจะไม่แน่ชัดในการเพิ่มของเซลล์กล้ามเนื้อต่างๆนะครับแต่สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็นระดับ 1 2เนี่ยการออกกำลังกายปานกลางสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะ รักษาควบคุมภูมิคุ้มกันและเพิ่มระดับเซลล์ของผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV ได้นะครับใน part ของผู้ป่วยนะครับครับแล้วต่อมาเนี่ยนะครับเนียแมนเองเนี่ยในปี 2019 เนี่ยก็ค้นคว้าต่อว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกแบบระดับปานกลางเนี่ยสามารถลดอาการอักเสบแล้วก็สามารถต้านมะเร็งได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะลดปัจจัยเสี่ยงของผู้ป่วยเบาหวานความดันสูงหรือผู้สูบบุหรี่แบบเรื้อรังได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ถูกการพัฒนามาต่อในช่วงตั้งแต่ปี 2018-19 เนี่ยนะครับที่เริ่มมีการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยก็มีการเอาบทความงานวิจัยของคุณเนียแมนเนี่ยมาศึกษาต่อว่าเฮ้ยถ้ามีการออกกำลังกายในแบบระดับปานกลางต่อมันสามารถที่จะลดปัจจัยเสี่ยงหรือว่าควบคุมการติดเชื้อของการแพร่ระบาดโควิดได้ไหมนะครับก็มีการศึกษาต่อนะครับก็มีการแบ่งกลุ่มตัวอย่างมีการให้ความหนักต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายคนก็ถามกันมาว่าแล้วออกกำลังกายในระดับปานกลางแบบแอโรบิกเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับถ้าพูดเป็นภาษาวิทยาศาสตร์การกีฬาง่ายๆก็คือการออกกำลังกายในระดับความหนักของ heart rate สูงสุดที่ประมาณ 60% นะครับระยะเวลาเนี่ย 3-5 วันต่อสัปดาห์นะครับ 30-40 นาทีขึ้นไปนะครับ เป็นเวลา 6-12 สัปดาห์ถึงจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเมื่อมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น หรือสามารถที่ออกกำลังกายได้ดีขึ้นเนี่ยเราค่อยๆเพิ่มเป็น 30-40 นาทีเป็น 45 นาที 50 นาทีนะครับจากนั้นจึงค่อยไปเพิ่มความถี่จำนวนวันนะครับแล้วก็รักษาระยะไว้อยู่ที่แค่ไม่เกิน 60 นาทีนะครับสูงสุดก็ประมาณแค่ 5 วันต่อสัปดาห์นะครับนี่คือระดับความหนักที่เราเข้าใจกันนะครับ คราวนี้เนี่ยหลายๆคนก็ถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องวัดล่ะนะครับในบทความเขาบอกว่าก็ใช้ลักษณะของการ ใช้ความรู้สึกมันจะมีสเกลความรู้สึกครับเช่น สมมติว่าเราเดินลู่วิ่งอยู่หรือเดินตามท้องถนนอยู่เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะมีคนมาทักเราเนี่ยแล้วเราพูดคุยได้เลยเนี่ยพูดคุยเดินได้ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้เรียกว่ามันเบาเกินไปนะครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะแบบพูดคุยตอบได้คำสองคำอ๋อโอเคครับสบายดีครับแล้วก็รีบเดินต่อเนี่ยถือว่าความหนักหรือว่าหัวใจเนี่ยเต้นอยู่ในค่าเฉลี่ยที่ใกล้เคียงกับระดับปานกลางนะครับหลายคนก็ลองไปใช้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายในระดับปานกลางเนี่ยจะสังเกตได้อย่างไรนะครับสรุปนะครับทำให้งานวิจัยตัวนี้นะครับสามารถ support แนวคิดหรือว่าการออกกำลังกายที่บ้านได้นะครับเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิด ในต่างประเทศเนี่ยทั้งยุโรปนะครับแล้วก็ในอเมริกาก็เริ่มมีการรณรงค์ให้มีการออกกำลังกายในระดับปานกลางมากขึ้น เดินขึ้นบันไดปั่นจักรยานกระโดดเชือกคือเน้นการทำซ้ำต่อเนื่องกันนะครับจนปัจจุบันเองในประเทศไทยเนี่ยทุกคนก็ออกกำลังกายกันอยู่แล้วที่บ้านและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยนะครับการออกกำลังกายระดับปานกลางเนี่ยมันก็ไม่หักโหมเกินไปเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้ออกกำลังกายมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเนี่ยแล้วมาเริ่มออกกำลังกายในระดับปานกลางเนี่ยบางทีมันหนักจนเกินไปแล้วถ้ามันหนักเกินไปเนี่ยมันมีงานวิจัยของบราซิลเมื่อที่ผมพูดไปครั้งที่แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะลดทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยเราลดลงชั่วขณะได้ถ้าเราออกกำลังกายหนักเกินไป ถ้าเราออกไปเจอเชื้อก็สามารถติดได้อีกนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับทาง COACH BIG เนี่ยก็แนะนำว่านอกจากเราจะออกกำลังกายปานกลางนะครับแล้วค่อยๆปรับความถี่ขึ้นเรื่อยๆจาก30นาที40นาที3วัน4วัน5วันแล้วเนี่ยจนร่างกายมาคุ้นแล้วให้รักษาระดับให้ดี สังเกตให้ดีอย่าออกกำลังกายจนโหมอ่อนเพลียหรือว่าทำให้มีความรู้สึกว่ามีเราภูมิเราตกลงไปนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมครับอาหารหลักก็สำคัญและอาหารเสริมอย่าง TMT Pro Sport ก็สำคัญวันนี้COACH BIG TMT PRO SPORT ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ